วันนี้จะเป็นวันที่หวยออกนะครับ ก็อาจารย์เหมยก็จะจับเลขให้ท่านได้ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ จับทีละอันนะ
ค่ะ
เดินไป3 ครั้ง ครั้งแรกจับมาแค่อันเดียว แล้วเดี๋ยวเอามาให้ส่งให้ลุง แล้วก็ไปอีก3 อัน โอเคไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้อยากจะได้อะไรขอมาแล้วเดี๋ยวลุงจัดให้ โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคไปเอา1 อันก่อน1 อันก่อน1 อันนะอันเดียวนะ
ค่ะ
หยิบมา หยิบมามาให้ลุงมาให้ลุงไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านมานี่เลย มานี่เลย เอาละหนึ่งเลขต่อไปหยิบมาอีกอันหนึ่งเราจะมาลุ้นกันนะครับ
สาธุ
สาธุด้วย ท่องด้วยนะท่องด้วยสวดด้วยสวดด้วย
มโน
นะโม อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่ง3 อันแล้วครบแล้วนะ ท่องก่อนเลยขอให้มันออกด้วยท่องเลย
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะเพียงสวเป่าเลยห่วงออกไหม ออกไหม
ออกค่ะ
ออกเอามาดูกัน5 4 0ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ540อยากได้อะไร
ไม่ว่าค่ะ
อะไรนะคะ
ไม่ว่า
อยากได้ชุดโกโกวามาแล้วเหมยจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ มาแล้วเหมยจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ชอบขอบคุณค่ะ ใครถูกหวยก็แบ่งมาให้จันเหมยด้วย500 1,000ก็ว่ากันไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับกดแชร์ด้วย